Josie in USA ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาค่ะเพื่อนๆ มีหลายคนถามกันเข้ามานะคะ บอกขอกันเข้ามาบอกว่าอยากจะเห็นบรรยากาศของบ้านไหนบอกมีบ้านที่มีปัญญาซื้อบ้านเองอะ่ะ มันเป็นยังไงก็เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆก็เป็นบ้านหลังเล็กๆสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ เป็นบ้านที่อยู่นอกเมืองนะคะ เมืองฟิลลี่อะไรเงี้ยโจซีอยู่ห่างจากฟิลลี่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ อยู่ห่างจากที่ไปขายของนะคะ จากสเปกตรัม เอฟ ดี อาร์ Park อะค่ะ <coughs> เป็นหมู่บ้านที่ ส่วนใหญ่คนที่มาอยู่หมู่บ้านนี้จะเป็นคนที่ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเพื่อนๆ หรือไม่ก็เป็นคนที่ วัยเกษียณนะคะ เป็นคนแก่ๆอะค่ะ ที่เขาไม่ได้ต้องการบ้านหลังใหญ่ แต่ว่าต้องการบ้านที่มีพื้นที่ พอประมาณ แล้วก็เป็นบ้านที่ ไม่ได้มีพื้นที่ใช้สอยอะไรเยอะแยะ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะมันสะดวกต่อการ เอ่อ ทำความสะอาด การดูแลรักษาเนาะเพื่อนๆโจสีก็ไม่ได้พาชมในบ้านนะคะ เพราะว่าในบ้านมันบอกตรงๆเลยว่ามันของมันเยอะค่อนข้างที่จะบ้านเราก็เรียกว่า สบปีหูผึกอะค่ะ มีของเยอะมันมันยังไม่ได้เป็น มันไม่น่าดูพูดง่ายๆเออ ก็ให้ดู แค่หน้าบ้านกับหลังบ้านพาชมสวนเนาะอือฮะก็มีพื้นที่หน้าบ้านนิดหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของหลังบ้านนะคะเพื่อนๆโจสีจะใช้พื้นที่ที่หลังบ้านนี่คือแทบจะไม่มีที่เดินแล้วค่ะเพื่อนๆจะสร้างประโยชน์ทุกอนูเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะพาชม หน้าร้อนก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็คือจะเห็นแบบว่า คือถ้ามีเมืองนี้มันมีงูนะคะ มัน มันก็น่าจะมีงูเต็มแล้วล่ะ แต่ว่าเมืองที่โจสีอยู่มันเป็นเมืองหนาวนะคะเพื่อนๆ หน้าร้อนน้อยกว่าหน้าหนาวนะคะ งูก็จะไม่มี คือจะไม่มีงูพิษนะคะ ก็จะเห็นงู งูก็จะเห็นบ้างนะคะ บางคนก็เอาเอามาเลี้ยงแล้วเขาก็ ไม่สามารถเลี้ยงต่อได้ เขาก็เอามาปล่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นงูตัวเล็กๆอ่ะ แต่ว่าหลังบ้านโจสียังไม่เจอนะคะ แต่เคยเจอหน้าบ้านแม่สามี ที่ฟิลลี่อ่ะ แม่สามีโจสีจะอยู่ฟิลลี่นะคะ โจสีอยู่นี่เขาเรียกว่าเลเวอร์ทาวน์นะคะเพื่อนๆ อยู่แถวๆเบนซาเลมอะอยู่ใกล้ๆเลเวอร์ทาวน์มันจะไม่ดังเท่าเบนซาเลมนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าใครถามจะว่าอยู่ไหนโจสีก็จะประมาณว่ารู้จักเบนซาเลมไหมก็อยู่แถวๆนั้นแหละอะไรประมาณนี้ค่ะ โจสีจะปลูกพืชผักที่มาจากเมืองไทยนะคะเพื่อนๆเน้นค่ะ เพราะว่าจะปลูกเก็บได้ทานไว้หน้าหนาวบ้างอะไรที่มันเก็บได้ ถ้ามันเก็บไม่ได้อย่างยอดฟักทองก็เก็บไม่ได้ก็ จะกินแค่ช่วงหน้าร้อนก็กินให้เต็มอิ่ม อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ เป็นพริกของเมืองไทยนี่แหละค่ะ โจสีปลูกไว้เยอะค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือปลูกไว้ใช้สอยตัวเอง แล้วก็ถ้ามันเหลือมันเยอะมากก็เก็บไปขาย เก็บไปแจกลูกค้าบ้างอะไรเงี้ยนะคะ อืม แต่ส่วนใหญ่จะขายนะคะ เพราะว่าลูกค้าเขาไม่ค่อยเอาโจสีนะคะ เขาบอกว่าโจสีเป็นแม่ค้าก็ต้อง อ่า ขายอะไรเงี้ย แต่ว่าโจสีก็ไม่ได้ขายแบบถ้าเป็นของตัวเองนะคะ ของที่ปลูกเองเนี่ยโจสีจะไม่ขายแพงนะคะเพื่อนๆ แจกบ้างให้บ้างอะไรเงี้ย ซื้อของเยอะก็ให้บ้างอะไรเงี้ย อือฮึ ก็จะนี้ก็จะเป็นมะเดื่อ มะเดื่อสเปนนะคะ ชอบทานก็ปลูกไว้ค่ะ อือฮึ อะไรที่ชอบชอบ ชอบกินอะไรเงี้ย โจสีก็จะปลูก อัดลงไปในค่ะหลังบ้านเนี่ยค่ะ มี มีอะไรคิดอะไรออกมะระก็อยากจะกินยอดมะระก็ปลูกมะระอะไรเงี้ย อือฮึ ก็จะชอบทานมะระนะคะ แก่ตัวมาแล้วก็ชอบทานอะไรขมๆเจือนๆนะคะ เฟื่อนๆอะไรเงี้ยชอบ อย่างมะเขือนี่มะเขือเปราะก็ไม่ค่อยชอบนะคะ ชอบมะเขือขื่น อือฮึ แต่ปีนี้ลืมปลูกค่ะ ลืมเอาพันธุ์มะเขือขื่นไว้ ก็เลยไม่ได้ปลูกเลย เดี๋ยวปีหน้าปลูกใหม่ เดี๋ยวให้แม่ส่งมาให้ อือฮึ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ ก็จะให้ชมบรรยากาศหลังบ้านไปด้วย เจสีก็จะเล่าเรื่องไปขายของให้ฟังนะคะเพื่อนๆ คือเจสีเนี่ยนะคะ ไปขายของนี่ตั้งแต่ขายของ เอ่อ ขายอาหารตามสั่งเนี่ยนะ คือปกติแล้วสามีเจสีนะคะ ขายของเนี่ยเขาไม่ค่อยให้ ไม่ ไม่ชอบทำอ่ะ เขาไม่ชอบไปเจอผู้คน เขาไม่ชอบแบบ ไปคุยกับคนอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อนๆ ทั้งที่เราอยู่ในโลกมนุษย์จริงๆเราต้องเจอกับคนเนาะ แต่สามีนี่ชอบอยู่บ้าน ชอบ เอ่อ ทำอะไรที่มันแบบ เอ่อ private ที่มันเป็นส่วนตัว ไม่ชอบไปวุ่นวายอะไรกับใครอะไรเงี้ย คือโจสีกับสามีนี่อะไรที่จะไม่เหมือนกันนี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าที่เราอยู่ด้วยกันได้นี่เราอยู่ด้วยความรักจริงๆนะเพื่อนๆ เพราะว่า อะไรที่เขาไม่ชอบ แต่เราทำเขาก็ยอมเรานะ เพราะว่าเขารักเราอ่ะ เออ แต่อะไรที่เราไม่ชอบในพฤติกรรมของเขาอะ โจสีก็ยอมบ้างนะคะเพื่อนๆ ยอมนะ มันต้องยอมนะคนอยู่ด้วยกันอะ อย่างเวลาไปเนี่ย เวลาที่แกไม่อยากไป มันจะมีวันที่แกไม่อยากไปนะ จะขายของดีแค่ไหน เพื่อนๆเชื่อไหม อย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ที่วัดไทยเนี่ย แกไม่อยากไปวัดไทยนะ เพราะว่าแกอยากจะไปขายที่เดียว เพราะว่าเราจะสีจะขายที่วัดไทยเสร็จ แล้วจะสีจะทิ้งวัดไทยไม่ได้ไง วัดไทยก็ขายดี แล้วเพื่อนๆ แล้วก็ลูกค้าที่วัดไทยก็รอโจสีอยู่ไง โจสีก็บอกกันว่าฉันต้องไปสองที่ แกอยากจะไปสวนที่เดียว หรือจะไปวัดไทยก็ไปวัดไทยแค่ที่เดียวอะไรเงี้ย สามีแกบอก แกไม่โลภนะโจสามี สามีโจสีแกเป็นคนที่แบบว่า แกเป็นคนที่ ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย ขอแค่มีข้าวกินน่ะ แก แกคิดแค่นั้นจริงๆ แต่โจสีไม่ได้นะ คือฉันได้ ฉันทำได้ ฉันได้แล้ว ฉันเผื่อแผ่ได้ไง ฉันให้คนอื่นได้ อืม โจสีเป็นคนอย่างนี้นะเพื่อนๆ ฉันมีฉันเหลือฉันให้คนอื่น เออ ไม่ใช่ว่าเออมีกินแค่นั้นพอจบไม่ ฉันมีโอกาสฉันรีบคว้า ฉันต้องทำอืม แต่สามีไม่ชอบ แล้วนางทำยังไงรู้ไหมไปขายของที่วัดไทยอ่ะ นางไปนอนจ้านางไปนอนในรถค่ะ ลูกค้าเต็มลูกค้ารุมฉันนางไม่สนค่ะ แกบอกว่าอยากมาก็ขายเอง ไม่ขาย เออ แต่ช่วยเก็บนะ ช่วยยก เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเมียยกแล้วเมียปวดมดลูก เมียปวดท้อง เมียป่วยไง นางไม่อยากให้เมียป่วย อืม นางรัก รู้ว่าเขารักอ่ะ เออ เขาไปเขาที่ที่ไปอ่ะ เพราะว่าไม่อยากให้เมียทำคนเดียว เออ นางก็ไปอะไรเงี้ย เราก็ขอบคุณเลยแหละ แต่จุสีก็ อันนี้มาเล่าให้ฟังเฉยๆ ว่า พฤติกรรมบางคนอาจจะไม่เห็นหน้าสามีจุสีนะ บางครั้งก็จะเห็นหน้างงอๆบ้างอะไรเงี้ย เออ เพราะว่าเมีย เมียบอกว่า ถ้าไม่ทำนะ เธอออกไปเลย เธอขนของจากบ้านไปเลย บางทีเราก็บอกอย่างนี้เลยนะ ก็คือเลิกกันไปเลย ถ้าเลิกอย่าอย่านะ ทุกอย่าง เธออยากจะได้อะไรเธอไป ยกเว้นลูก ฉันไม่ให้ลูกกับเธอ เธออยากจะได้เงินทอง อยากจะได้ทรัพย์สมบัติที่เราหามาด้วยกัน บ้านรถอะไร เธอเอาไปเลย ฉันไม่สน อะไรเงี้ย นางรักลูกค่ะ สามีรักลูก เจ้าสีจะบอกเลย สิ่งเดียวที่ฉันเอาคือลูก ฉันไม่เอาอะไรทั้งนั้น ทีนี้นางก็เลยไม่เลิก <laughs> ก็คือตั้งแต่ขายของมานะเพื่อนๆ อันนี้นินทาสามีนะ อันนี้นินทาแม่สามีนี่พักไว้ก่อนนะ ก็คือ ทะเลาะกันตลอด จุสีกับสามีนี่ทะเลาะกัน บางคนเนี่ยบอกว่าผัวรักผัวหลง คือไม่จริงนะเพื่อนๆ จุสีแค่โปรโมทเฉยๆนะ จริงๆนะทะเลาะกันนะ แต่เราไม่ได้ด่ากันคำหยาบเวลาเราทะเลาะกันนะ เราพูดด้วยเหตุผล คือถ้าจะเลิกโอเคเลิกเลิก จุสีบอก คือเลิกนี่พูดตลอดนะเพื่อนๆ บอกว่าเลิก เลิกไปเลย ไม่ชอบก็เลิก เลิกนี่ฉันเอาลูกนะ ฉันรักลูกฉัน ฉันเธอเอาทุกอย่างไปเลย อยากได้อะไรเอาไปเลย ยกเว้นลูก เออ จริงๆถ้าไม่มีลูกเนี่ยอาจจะเลิกกันนานแล้วนะ กับตาบีเนี่ยจริงๆ ตาบีนี่เป็นคนพูดง่ายๆเลย เป็นคนเอาใจตัวเอง แล้วมาเจอกับโจสีดับ เอาใจตัวเอง double นะ ที่บ้านนี่โจสีจะรู้เลย ครอบครัวโจสีจะรู้เลย ส่วนใหญ่ถ้าเขา ถ้าโจสีบอกว่าทะเลาะกับตาบีนี่เขาที่บ้านโจสีจะไม่ค่อยเข้าข้างโจสีเลยนะเพื่อนๆ คือเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เขาจะเข้าข้างตาบี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะเขารู้ว่าโจสีเขาเอาใจตัวเอง เป็นคนอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ย อือฮึ แต่จริงๆมันก็เป็นแบบนั้นล่ะ เพราะว่า โจสีทำงานเหนื่อย สามีเขาก็ทำงานเหนื่อยอะไรเงี้ย แกทำงาน แกมีงานประจำด้วยนะเพื่อนๆ สามีโจสีแกมีงานประจำที่แกทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ แกก็ทำอย่างเงี้ยแหละ เขาเป็นคนไม่ชอบเปลี่ยนแปลงอะไรนะเพื่อนๆ โจสีนะ จะเปลี่ยนนู่นปรับนี่สังเกตไหม สิ่งที่โจสีทำเนี่ยอย่างขายอาหารเนี่ย โจสีจะไม่ขายเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ อย่างขายก๋วยเตี๋ยวโจสีขายดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ บางคนอาจจะงงว่าขายดีมากแล้วมึงหยุดขายทำไม มันเบื่อ <laughs> พูดจริงๆเลย บางทีมันเบื่อนะต้องมานั่งเฝ้าหม้อก๋วยเตี๋ยวร้อนก็ร้อนอะไรเงี้ย อากาศก็ร้อน ฉันก็ขอพักสิ ไม่เป็นไร ฉันรู้ว่าฉันขายดี แล้วโจสีก็มาเปลี่ยนมาขายอาหารตามสั่ง ทั้งๆที่โจสีไม่รู้เลยนะเพื่อนๆว่าขายอาหารตามสั่งมันจะขายได้ไหม ถ้าคนปกตินะ ถ้าไม่ไม่บ้านะ เขาก็จะขายในสิ่งที่เขาขายดีอยู่แล้วใช่ไหม เขาก็จะต่อยอดไป ไม่ค่ะ ดิฉันมันบ้า ดิฉันก็เปลี่ยนเลยค่ะ หยุด หยุดขายก๋วยเตี๋ยว ก็แค่เบรกนะคะ หยุด เพื่อแก้เซ็ง แล้วก็มาขายอาหารตามสั่ง แล้วก็มาลุ้นว่า เออ มันจะขายได้ไหม ขายไม่ได้ไหม อะไรเงี้ย เออ สรุปขายได้ค่ะเพื่อนๆ ขายดีด้วยจ้า เออฮะ แล้วก็มีลูกค้าก๋วยเตี๋ยวคนนึง อาทิตย์นี้เอออยากจะบอกว่า อาทิตย์นี้โจสีกลับมาขายก๋วยเตี๋ยวเพิ่มด้วยนะคะ อาหารตามสั่งก็ขาย ขายก๋วยเตี๋ยวก็ขาย แต่ว่าเราไม่ได้ทำก๋วยเตี๋ยวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำไปประมาณนึงนะคะ เราก็จะไปแยบๆก่อนว่าลูกค้า ก๋วยเตี๋ยวอาจจะไม่รู้ว่าโจสีกลับมาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วอะไรโจสีก็จะทำไปหม้อ หม้อกลางเนาะ ไม่ทำหม้อใหญ่ ใครมาทันก็ทัน ใครมาไม่ทันก็ไม่ได้กินนะจ๊ะ เออใครที่ติดตาม YouTube เนี่ยก็อาจจะรู้ว่าโจสีกลับมาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วนะที่รักนะ อาทิตย์นี้ เพราะว่ามันมีอย่างนี้เพื่อนๆ มันมีน้องคนหนึ่ง เขาเป็นลูกค้า ประจำของโจสีเลยนะ ประจำมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม ประจำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เขาจะไม่กินอะไรเลยนะ เขา เขามาทุกอาทิตย์เลย ทั้งๆที่บอกว่าไม่ขายหยุดขาย แต่เขาก็มาถามทุกอาทิตย์เลยนะว่า กลับมาขายหรือยัง วันเสาร์ก็มาถาม วันอาทิตย์ก็มาถาม ทุกครั้งที่ไปเขาจะกลับมาถามตลอดเลยว่า หนูจะกินข้าววันนี้ พี่ขายก๋วยเตี๋ยวหรือยัง ถ้าพี่ขายหนูจะไม่กินอย่างอื่น หนูจะกินแต่ก๋วยเตี๋ยวของพี่ แล้วทีนี้โจซีก็โอ๊ย เออไม่ขายลูก ยังแม่ยังไม่ขาย แล้วทีนี้เสาร์ที่แล้ว เออวันอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็บอกว่าโอเค สัญญาว่าอาทิตย์หน้าจะทำมาขาย หนูมากินได้เลยนะ อะไรเงี้ย เออ สัญญากับเขาไว้ แล้วทีนี้มันหลุดปากไปสัญญากับเขาแล้วทำไงอ่ะ มันก็ต้องรักษาสัญญาใช่ไหม มันร้อนก็เดี๋ยวจะหาวิธีว่าทำยังไง ไม่ให้ตัวเองร้อน มันก็ผัดมันก็ร้อนอยู่แล้วเนาะ ต้มหม้อเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเอาหม้อเนี่ยไปต้ม จะทำหม้อปิกนิกไปต้มไกลๆตัวเอง พอมีออเดอร์ก๋วยเตี๋ยวก็ค่อยทำอะไรเงี้ย อืม นะ สัญญาแล้วนะ รักษาสัญญาแล้ว วันเสาร์เนี้ยจะเริ่มกลับมาขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว จะกลับมาขายจนกว่าจะปิดซีซั่นเลยนะจ๊ะ ถ้าขายดีก็จะทำหม้อใหญ่ไปเรื่อยๆนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ See you next time I love you นะจ๊ะ จุ๊บ.